เที่ยวนี้ที่เกิดโควิด คนกลับบ้าน 5 ล้านคน น้ำคือทุนคือจุดเริ่มต้น แต่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเราเห็นภาพเลย ฝนเนี่ยเวลามาหนักแล้วก็หายยาว ถ้าเราไม่มีที่เก็บโอกาสที่จะเจอปัญหาเรื่องการเกษตรหนักมากๆครับ เที่ยวนี้ที่เกิดโควิดเนี่ยคนกลับบ้าน 4 ล้านกว่าคน 5 ล้านคน มีเกษตรกรอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว 5 ล้านถึง 6 ล้านครัวครับ เพราะนั้นเกษตรกรจะกลายเป็นสมาชิกส่วนใหญ่ของประเทศ แล้วก็ไม่อยากเห็นประเทศไทยย้อนกลับเหมือนกับปี 2542 พอเศรษฐกิจฟื้นทุกคนแห่กลับเข้าเมืองโรคระบาดต่อไปในอนาคตในสภาวะแวดล้อมอย่างนี้มันก็กลับมาอีก เพราะนั้นทำอย่างไรจะพัฒนาอาชีพอยู่ในพื้นที่ได้เลย เรามีตัวอย่างความสำเร็จเต็มไปหมดที่พร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงครับ น้ำคือทุนคือจุดเริ่มต้น บริหารน้ำได้ก็จะบริหารเกษตรได้ บริหารตลาดได้ บริหารการขายได้ครับ